ของพระพุทธเจ้านี่มีสาธารณโภคี นะเป็นสาราณียธรรมหกพุทธพจน์เจ็ด นะ เป็นความมั่นคงตลอดกาลเลย สาราณียธรรมหกพุทธพจน์เจ็ดเนี่ยมันจะมีภัยพิบัติใดๆเข้ามาหรือไม่เข้ามานี่ชีวิตจะมั่นคงที่สุดเศรษฐกิจที่ดีที่สุด มั่นคงที่สุดก็คือสาธารณโภคีพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสองสาราณียธรรมสูตรข้อที่สองร้อยแปดสิบสอง นะมีเมตตากายกรรมวจีกรรมมโนกรรม นะเมตตากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมปรารถนาดีต่อกันทางกายวาจาใจ แบ่งปันลาภแก่กันเป็นสาธารณโภคีลาภธรรมิกา นะก็แบ่งปัน ลาภนะ นะแบ่งปัน สิ่งที่ มีได้นะสิ่งที่ กิจกรรมการงานที่ทำกิจกรรมการงานที่ดีงามมาแล้วก็มีต้นกัลปพฤกษ์ กินใช้ส่วนกลางร่วมกันแต่ละคนไม่ได้เอาค่าตอบแทนมาส่วนตัว นะเป็นสาธารณโภคีทุกอย่างเป็นของสาธารณะเป็นของส่วนรวมสาธารณะคือส่วนรวม เป็นทรัพย์สมบัตินี่เป็นส่วนรวม กินใช้ร่วมกันโภคีโภคะสาธารณโภคี นะโภคีโภคะ ทรัพย์สมบัติต่างๆเนี่ย กินใช้ร่วมกันต่างคนต่างทำกิจกรรมที่ดีงามมากินมาใช้ร่วมกัน มันแต่ละคนก็มีความถนัดที่แตกต่างกันไปแต่ละคนทำตามความถนัดของตัวเองก็ได้สินค้าได้บริการที่ดี นะได้ผลผลิตได้บริการที่ดี นะมีผลผลิตมีบริการที่ดีของกินของใช้ นะบริการที่จำเป็นต่อชีวิตที่ดี มีก็ได้ดีสิเพราะว่าแต่ละคนมีความสามารถแต่ละด้านแต่ละด้านนะทำตามที่ตัวเองมีความสามารถแล้วก็ไม่ได้เอา เอาค่าตอบแทนมาให้ตัวเอง ไม่ได้เอาค่าตอบแทนมาให้ตัวเอง เพราะฉะนั้นเมื่อไม่เอาค่าตอบแทนมาให้ตัวเองส่วนกลางถูกดึงทรัพย์สมบัติมาใช้ มาใช้เพื่อส่วนตัวไหม ไม่เลยเนาะไม่ได้จ้างไม่ได้จ้าง มันก็ส่วนกลางก็ไม่ต้องเสียอะไรใช่ไหม ไม่ต้องเสียอะไรเมื่อไม่ต้องเสียอะไรแต่ทุกคนผลิตแล้วก็รวมเข้ามาส่วนกลางส่วนกลางได้รับสูงที่สุดไหม สูงที่สุดเลยที่พ่อครู กล่าวว่าเสียภาษีร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ทุกคนก็เสียภาษีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคือทุกคน ต้องเข้าส่วนกลางหมดไม่มีส่วนตัว อย่างเงี้ยมันก็โอ้มันรั่วไหลไหมเนี่ย มันไม่รั่วไหลเลยนะไม่ไม่มีอะไรรั่วไหลเลยนะไม่มีอะไรรั่วไหลเลยเรียกว่าผลผลิตนี่เต็มเต็มเลยไม่มีรั่วไหลไปไหนเข้ามาส่วนกลางและส่วนกลางก็จัดสรรสิทีนี้กินใช้ร่วมกันจัดสรรให้มันเป็นประโยชน์ที่สุดต่อชีวิตแต่ละชีวิต นี่แหละเป็นเศรษฐกิจที่ดีที่สุดในโลกเลย กินใช้ส่วนกลางร่วมกันแล้วของเรากินใช้ส่วนกลางร่วมกันเนี่ยไม่ใช่ที่เดียวด้วยนะ โอ้แต่ละศูนย์แต่ละศูนย์แต่ละเครือข่าย นะกินใช้ส่วนกลางร่วมกันแม้แต่ทางบ้านก็ยังมี <laughs> นะบางทีอยู่ที่บ้านก็ยังเออนะมี นะ มาทำงานฟรีด้วยบางทีกลับบ้านไปก็อ้าวมีที่บ้านมีอะไรยังเอามาอะไรก็ยังมี <laughs> นะเวลามาก็เอามากินใช้ส่วนกลางร่วมกัน นะ บางทีมีที่บ้านก็ยังเอามาสมทบด้วย หรืออ้าวบางที ที่ศูนย์มีอะไรก็แบ่งปันกันไปกินที่บ้านอะไรเงี้ยก็แบ่งปันกันไปกันมานะ อย่างนี้เป็นต้น ก็เป็นเครือข่าย เครือข่ายที่ โอ้ย นะจะเรียกว่ายังไงนะมันมั่นคงอ่ะอาจารย์ว่าสบายใจที่สุดเลย นะ มันสบายใจที่สุดเลย นะมั่นคงที่สุด เพราะอะไรเวลาชีวิตนี่บางทีคนเรามันก็มีวิบากนะ ไม่รู้ใครจะมีวิบากเรื่องไหนเรื่องไหนมันเอาแน่ไม่ได้หรอกกับวิบากของคน นะวิบากกรรม นะต่างๆสถานที่ต่างๆบางทีมันก็มีภัยเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาใช่ไหม มันเข้ามาจุดหนึ่งแต่อีกจุดหนึ่งยังยังอยู่ได้ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ได้ใช่ไหมก็มาเกื้อกูลจุดที่เดือดร้อน จุดไหนเจอภัยพิบัติใดๆเจอความเดือดร้อนใดๆเอ้า ตรงนึงตรงนึงเดือดร้อนแต่ตรงนึงตั้งหลักได้ก็เกื้อกูลกัน หลายๆที่ตั้งหลักได้เอามีบางที่เดือดร้อนแต่มีหลายที่ตั้งหลักได้ที่ที่ตั้งหลักได้ก็มาช่วยที่ที่เดือดร้อนใช่ไหมเพราะว่าที่ที่เคยเกื้อกูลช่วยเหลือกันมา อย่างนี้เป็นต้นมันก็ไปรอดทำไมมันจะไปไม่รอด พระพุทธเจ้ารู้ท่านตรัสรู้ทุกอย่างไม่เที่ยงนะมันมีวิบาก นะคนเรามีวิบากเนี่ยนั้นเชิงนี้ ถ้าเรามีมิตรดี มีเครือข่ายที่ดี ถ้าเกิดวิบากมันเข้าตรงไหนตรงไหนอีกจุดหนึ่งก็ จุดที่เหลือก็เกื้อกูลช่วยเหลือกันมันก็ไปรอด นะ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า นอกจากการแบ่งปัน เผื่อแผ่กันแล้วสัตว์ทั้งปวงหามีที่พึ่งอย่างอื่นไม่ ที่พึ่งแท้ของสัตว์โลกก็คือการแบ่งปันกัน การพึ่งตนอัตตาหิอัตโนนาโถให้ได้มากที่สุด แล้วก็แบ่งปันกัน มีเหลือก็เผื่อแผ่กันแบ่งปันกัน พึ่งตนและแบ่งปันนี่เป็นสุดยอดที่สุดแล้ว เป็นสุดยอดที่สุดของการดำรงชีวิต ให้อยู่เย็นเป็นสุขละ นะ อย่างเงี้ยเป็นต้น และการแบ่งปันกันนี่ก็พระพุทธเจ้าก็ ตรัสว่าในเบื้องต้นนี่ ก็ให้ คบคนดีอย่าคบคนชั่ว ก็ให้คนดีนี่แหละมาทำสิ่งดีร่วมกันแบ่งปันกันเกื้อกูลช่วยเหลือกันส่วนคนชั่วเราก็ปล่อยเข้าไปตามเขาจะเป็นไปยังไงคนชั่วไม่รู้จักลดกิเลสให้ก็ไม่รู้จักพอหรอก พระพุทธเจ้าบอกว่า ต่อให้ทรัพย์สมบัติที่มีทั้งหมดในโลกนี่นะ ยังไม่พอสำหรับคนโลภของคนคนเดียวเลย นะตรงกับที่มหาตมคันธีท่านก็กล่าวอย่างนี้แหละ พระพุทธเจ้าก็ตรัสเหมือนกัน ว่าจะมีทรัพย์สมบัติเท่าไหร่เท่าไหร่ น่าจะเสกพุทธเจ้าบอกว่าเนี่ย ภูเขาเนี่ย น่า ท่านมีฤทธิ์ขนาดจะเสกให้เป็นทองคำก็ได้ภูเขาเนี่ย ท่านบอกว่าจะเอากี่ลูกกี่ลูกเป็นทองคำก็ได้แต่จะทำไปทำไมท่านบอกว่ามันไม่พอสำหรับความโลภของคนคนเดียว ท่านว่างั้นนะ มันไม่พอสำหรับความโลภของคนคนเดียว มันเสกไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกท่านว่างั้น ทำเข้าไปมันก็ยังไม่พอสำหรับความโลภของคนคนเดียว มหาตมคันธีท่านก็บอกว่าทรัพย์สมบัติที่มีอยู่ในโลกเนี่ย พอที่จะกินใช้ร่วมกันแบ่งปันกัน ให้อยู่รอดปลอดภัย อยู่เย็นเป็นสุขเนี่ยพอ แต่ไม่พอสำหรับความโลภของคนคนเดียวไม่พอ นี่คือสัจจะอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นก็คนดีมีศีลนี่แหละนะคนดีมีศีลกับสานพลังกันเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันเท่านี้ชีวิตก็อยู่เย็นเป็นสุขแล้ว ถ้าใครอยากจะได้สาธารณโภคีด้วยก็ต้องมีศีลไม่ใช่ว่าไปแบ่งไปทั่วมั่วไปหมด แบ่งไปทั่วมั่วไปหมดแล้วมันจะพอเหรอคนขี้โลภและขี้เกียจไม่ทำอะไร ขี้โลภขี้เกียจไม่ทำอะไรตอนนี้นะเหมือนกันกับที่อเมริกานะเขาว่าตอนนี้คนไปจดทะเบียนคนจนนี่เพิ่มขึ้น อเมริกาจะตายตอนนี้แล้วนะ เอาเขาไปจดทะเบียนคนจนเพิ่มขึ้นนะตอนนี้ เพราะอะไรทั้งตกงานด้วยแล้วเขาก็คำนวณรายได้แล้วระหว่างทำงานกับไม่ทำงานเนี่ย ไม่ทำงานมีรายได้เท่ากันกับทำงาน เพราะอะไรภาครัฐสนับสนุนไง ภาครัฐเนี่ยเขาเลี้ยงคนตกงานนะเขาถือว่าเป็นพลเมืองของเขา เขามีกฎเลยเขาจะเลี้ยงคนไหนไม่มี ไม่มีการงานนี่ก็จะต้องไปก็ไปจดทะเบียนเป็นคนจนได้เลยนะแล้วรัฐรัฐก็เลี้ยงไว้ เขาก็เลยไม่ทำงานอะไรขี้เกียจสบายๆมีแต่เที่ยวแจกแจกแท็บเล็ตด้วยว่างั้นนะแต่ก่อนตอนอาจารย์ไป แต่เดี๋ยวนี้ถังแตกแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ไม่พอแจกแล้ว แต่ไม่พอแจกแต่ก็ต้องรับผิดชอบเพราะว่าเป็นนโยบายของตัวเอง เขาบอกใครเป็นคนจนนี่เขาเลี้ยงหมด นี่คือความไม่รอบการเอาหน้าเอาตา แต่ก่อนเขาสามารถที่จะเอาเงินดอลลาร์ของเขาเนี่ยพิมพ์กระดาษแล้วก็ไปแลกข้าวของ ไปแลกเงินแลกข้าวของจากประเทศอื่นได้ไงโดยที่ไม่ไม่ต้องมีทอง ค้ำประกันไม่ต้องมีทรัพย์สมบัติใดๆค้ำประกัน เพราะว่า เขายังมีอำนาจมากยังมีอาวุธมีอำนาจอะไรที่ข่มเหงประเทศอื่นได้พิมพ์อะไรมาก็บอกเฮ้ยของฉันดอลลาร์เดียวเนี่ยคุณเงินไทยเอามาสามสิบบาท ห้าสิบบาท โอ้พิมพ์กระดาษมาเฉยๆมาเอาเงินไทยเราสามสิบบาทห้าสิบบาทแล้วก็จะแลกข้าวแลกของใครก็ได้หรือไปเอาของประเทศนู้นประเทศนี้ยิ่งไปเอากับประเทศลาวได้หลายกีบเลย นะได้หลายกีบเลยไม่รู้กี่กีบก็ไม่รู้นะ คงหลายหมื่นกีบอะนะ เหรียญเดียวนี่ได้หลายหมื่นกีบเลยนะ เอาเงินเข้ามาหรือว่าเอาทรัพย์สมบัติเข้ามาได้เลยอะ แต่เดี๋ยวนี้คนไม่เชื่อถือดอลลาร์แล้วเขารู้แล้วเขาไม่เชื่อถือดอลลาร์ แล้วแต่ละประเทศเขาก็ ต่อต้านสงครามก็ไม่เอาสงคราม หรือถ้าจะมีสงครามแต่ละประเทศก็มีอาวุธพอๆกัน ก็จะไปรบใครก็อเมริกาก็ไปรบลำบากตอนนี้ประเทศต่างๆก็ไม่เชื่อถือไม่กลัวด้วยเขาก็ไม่กลัวอเมริกาแล้วเขาก็ไม่เชื่อถือและอเมริกาก็ถูกโควิดซัดจนนะแค่รบกับโควิดอเมริกาก็แพ้แล้วนะก็ไม่ชนะแล้วยิ่งไปรบกับประเทศอื่นด้วยเดี๋ยวตายเลย แค่รบกับโควิดอย่างเดียวเนี่ยเขาก็ไม่รอดแล้ว รบกับโควิดอย่างเดียวก็ไม่ชนะแล้วโควิดก็ตอนนี้เนี่ยโอ้ยนิวเคลียร์สหรัฐนี่ทำอะไรโควิดไม่ได้เลยตอนนี้ ทำอะไรไม่ได้เลยอาวุธสหรัฐทำอะไรไม่ได้เลยอาวุธทันสมัยมากเลยทำอะไรโควิดไม่ได้เลย มีแต่โควิดทำตอนนี้ทำทุกวัน โควิดทำสหรัฐทุกวัน โจมตีทุกวัน โอ้โควิดโจมตีทุกวันเลยนะ <laughs> ไม่มีวันไหนที่ที่อเมริกาชนะโควิดได้มีแต่โควิดชนะอเมริกาชนะมากขึ้นไปเรื่อยๆด้วยอเมริกาก็พ่ายแพ้ไปเรื่อยๆพ่ายแพ้ไปเรื่อยๆพ่ายแพ้ไปเรื่อยๆแล้วจะไปรบกับใครได้ล่ะเนี่ยเงยหน้าไปรบกับคนอื่นก็โควิดก็ซัดตายเลย นะจะไปรบกับคนอื่นก็เอาโควิดก็ซัดอย่างนี้ยิ่งไปรวมกันรบมันจะยังไงเงินทองก็ไม่มีจะแก้ปัญหาโควิดก็ลำบาก เพราะฉะนั้นก็ลำบาก แล้วทีนี้ตัวเองไม่ได้รู้จักเรื่องสาธารณโภคีเรื่องศีล พอไม่รู้จักเรื่องสาธารณโภคีเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่เลยทีเนี้ย ไม่รู้จักสาธารณโภคี ยิ่งแล้วใหญ่เลย นะ ไม่รู้จักสาธารณโภคี คืออเมริกาเนี่ยพยายามที่จะให้มีส่วนกลางที่จะเลี้ยงคนในประเทศได้แม้แต่คนจนก็พยายามที่จะเลี้ยง เลี้ยงให้ได้ แต่เขาไม่รู้จักข้อที่สี่ของสาราณียธรรมคือต้องมีศีลบริบูรณ์เสมอกันศีลสามัญญตาเขาไม่รู้จักสร้างคนให้มีศีล ศีลนี่ก็คือการไม่เบียดเบียนตัวเองผู้อื่น การทำประโยชน์ให้กับตัวเองและผู้อื่นนะศีลเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ทีนี้คนก็ จะไม่เบียดเบียนตัวเองและผู้อื่นก็ต้องกินใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์ตัดสิ่งที่เป็นโทษออกไป มันถึงจะไม่เบียดเบียนแต่คนเนี่ยเสพสิ่งที่เป็นโทษสิ่งที่เกินความจำเป็นในชีวิตเยอะแยะไปหมดเลย นะ สินค้าบริการอาหารสินค้าบริการที่เกินความจำเป็นต่อชีวิตเขาติดติดติดเล่นติดเที่ยวติดเสพสารพัดเรื่องเลยเป็นบริโภคนิยม เพราะฉะนั้นการเสพของเขานี่มันเยอะแยะมากมายที่มันควบคุมไม่ได้มันมันมาก มันเสพสิ่งที่เกินความจำเป็นนี่มากแล้วจะเลี้ยงไหวไหมล่ะ ฮะจะเลี้ยงกิเลสอะจะเลี้ยงไหวไหมเสพไม่รู้จะอิ่มจากเต็มจากพอนะเลี้ยงไหวไหม ไม่ไหวสิมันหมดเลยมันไม่พอนะ ประเด็นอยู่ตรงนี้ว่า คือเขาพยายามที่จะมีส่วนกลางที่จะไปแบ่งปันกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีนะแต่เขาไม่รู้เงื่อนไขว่าคนเนี่ยมันต้องประหยัดกินประหยัดใช้คนต้องกินใช้แต่สิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตเท่านั้นมันถึงจะพอ ต้องลดกิเลสกินใช้ในสิ่งที่จำเป็นต่อชีวิตตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นที่เกินความจำเป็นของชีวิตออก แล้วต้องขยันทำงานแล้วก็แบ่งปันกันขยันทำงานแล้วเอามารวมส่วนกลางมันถึงจะพอแบ่งใช่ไหม ไม่งั้นจะเอาที่ไหนมาแบ่งอ่ะ ถ้าต่างคนต่างไม่ได้ขยันทำเลยต่างคนต่างขี้เกียจฉันจดทะเบียนคนจนแล้วฉันก็ไม่ทำอะไร แล้วมันจะมีมารวมไหมมันก็ไม่มี ไม่มีก็ตายกอดคอกันตายเท่านั้นแหละ แล้วก็ไปขูดรีดจากคนอื่นๆที่ทำงาน ไปขูดรีดจากคนอื่นๆที่ทำงานเอาไปเอามาคนที่ ทำงานก็ท้อใจสิ เสียภาษีก็แพง เอาไปแบ่งไอ้พวกไม่ทำงาน แล้วไอ้พวกเสพเกินความจำเป็น โอ้ยไอ้นั่นก็ท้อใจเลยเอาไปมาก็มันก็ไม่ไหวแล้วเอาไปเลี้ยงไม่ไหว มันไม่พอก็ เพิ่มภาษีเข้าไปอีก เพิ่มภาษีเข้าไปอีก ตอนนี้นี่โอ้โหเก็บภาษีแพงมากจน ออกข่าววันก่อนนี่คนอเมริกันในจำนวนมากเลยเลิก เลิกสัญชาติอเมริกันขอยกเลิกสัญชาติอเมริกัน น่าคนที่อยู่ในอเมริกันเนี่ยจำนวนมากขอยกเลิกสัญชาติอเมริกันเพราะอะไร เพราะมันเสียภาษีแพง ก็ยกเลิกเลยว่าโอ้โหภาษีแพงเหลือเกินไม่ไหวขอยกเลิกว่างั้นนะเยอะเลยอัตราการยกเลิกนี่สูงที่สุดในประวัติการเลย เพราะไปอยู่ประเทศอื่นก็ยังต้องเสียภาษีนะ เพราะว่าเป็นคนเป็นคนอเมริกันไงสัญชาติอเมริกันก็ต้องเสียภาษีให้อเมริกัน ตายเลยเขาก็เลยขอยกเลิกกันเพียบเลยแล้วอเมริกันจะมีรายได้ไหมล่ะเนี่ยก็ไม่มี นั่นเขาใช้ฟุ่มเฟือยไม่ใช่ไปเลี้ยงแต่คนจนอย่างเดียวนะเขาเอาไปเลี้ยงคนรวยด้วย เอาไปเลี้ยงคนรวยอย่างงู้นอย่างนี้ไปสนับสนุนคนรวยเงี้ยนั่นเชิงนี้ธุรกิจต่างๆแล้วก็เอาไปทำอะไรเยอะแยะไปหมด ที่มัน แม่มันไม่ถูกสาระ เอาไปทำ ระเบิดเอาไปทำอาวุธอย่างนี้เป็นต้นนะโอ้ยเอาไปทำอะไรบ้างก็ไม่รู้ นะ <coughs> อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นปัญหามันก็เยอะมันมันสรุปว่าค่าใช้จ่ายนี่เยอะ แต่ยิ่งเรื่องสุขภาพเนี่ยเขาไม่มีอันนั้นเลยเขาไม่มีเลยนะเรื่องสุขภาพเนี่ยเขาไม่มี ไม่มีสุขภาพพึ่งตนอย่างเราการแพทย์วิถีธรรมเขาไม่มีนะยกเว้นจิตอาสาเรากับผู้ที่เรียนกับเราที่อยู่ที่นู่นนะมีนะ ท่านที่ได้เรียนก็อยู่รอดอย่างนี้เป็นต้น นะก็ได้พึ่งตนเขาไม่มีการแพทย์พึ่งตนอย่างเรา การแพทย์วิถีพุทธวิถีธรรมอย่างเราเขาก็ไม่มีนะ มีแต่จิตอาสาเรากับประชาชนที่เรียนกับเรามี <laughs> ก็พึ่งตัวเองได้ ก็อยู่รอด
เขาเก็บภาษีแพงทำให้
โอ้ยเวลาเจ็บป่วยแต่ละทีนี่เขาบอกจนไปหลายชาติเลยนะ จนไปหลายชาติแล้วค่าใช้จ่ายสูงมาก ค่าใช้จ่ายสูงมากเลย
นะคะเขาเก็บเขาเก็บภาษีแพงเนี่ยทำให้คนขยันท้อแท้
อ้าวใช่เก็บภาษีที่แพงก็ใช่คนขยันก็ท้อแท้คนขี้เกียจก็ท้อแท้ ท้อแท้ที่จะทำงานไง มันทั้งคนขยันก็ท้อแท้คนขี้เกียจก็ท้อแท้ ขยันไปก็โหไปแบ่งคนขี้เกียจคนขี้เกียจก็ท้อแท้ขี้เกียจทำงานมันก็ท้อแท้เฮ้ยกินฟรีดีก็ท้อแท้ทำงาน ทำงานไปก็เก็บภาษีแพงชิบหายเลย เอออยู่เฉยๆก็ได้การช่วยเหลือจากรัฐ เดี๋ยวนี้ก็เลยคนก็เลยพากันอยู่เฉยๆจำนวนมากเลย โอ้จำตัวเลขไม่ได้แล้ววันก่อนจำนวนมากก็อยู่เฉยๆ นะเขาไปจดทะเบียนคนจนเพิ่มขึ้น
แล้วเขาจะเลี้ยงยังไง
เฉยๆเพิ่มขึ้นเริ่มจะเลี้ยงยังไงไหวเอากิเลสก็ไม่ลดเลยจะเลี้ยงยังไงไหว เนี่ย มันจะพังกันอย่างเงี้ยเขาไม่รู้เขาไม่รู้เรื่องว่ามันต้องมีศีลสามัญญาตาด้วยต้องมีศีลที่ถึงขั้นลดกิเลสได้ จึงจะไปรอดนะต้องมีศีลถึงขั้นลดกิเลสได้ ศีลบริบูรณ์เสมอกันอย่างน้อยศีลห้า มันต้องมีศีลห้าเป็นอย่างน้อย นะ อาจารย์ถึงพยายามเสนอเรื่องศีลห้านี่เข้าไป ตอนนี้กระแสการแก้รัฐธรรมนูญนี่มาแรงว่างั้นนะ โอ้โหทั้งนักการเมืองทั้งประชาชนกลุ่มนั้นกลุ่มนี้นักศึกษาอะไรพยายามกดดันรัฐบาลให้แก้รัฐธรรมนูญ นะอาจารย์ก็เลยว่าเออถ้าจะแก้ก็เนี่ยเอาศีลห้าเข้าไปเลยนะ เอาศีลห้าเข้าไปเราก็เสนอไปอีกแรงหนึ่ง ขอให้เอาศีลห้านี่เป็น รัฐธรรมนูญ นะก็เสนอศีลห้าไป นะเป็น เป็นหัวใจหลักของรัฐธรรมนูญเป็น รัฐธรรมนูญหนักเลยหลักเลยแหละแล้วก็เอา นะเขียนกฎหมายลูกให้สอดคล้องกันเขียนกฎระเบียบต่างๆกฎหมายลูกให้สอดคล้องกันกับรัฐธรรมนูญ เอาเสนอเลยเอาศีลห้าเลยเพราะศีลห้านี่แหละสุดยอดที่สุดละ เป็นรัฐธรรมนูญที่สุดยอดที่สุดละที่พระพุทธเจ้าใช้มากว่า สองพันหกร้อย ปี นะ อโศกก็ใช้มาห้าสิบปีภวทก็ใช้มากว่ายี่สิบห้าปีก็ ทำให้ชีวิตเราอยู่เย็นเป็นสุขกันดี ตัดสิ่งที่มันเป็นโทษเป็นภัยที่เกินความจำเป็นของชีวิตไปเยอะเลย แล้วก็มีแบ่งกันแบ่งปันกันช่วยเหลือกัน ศีลข้อห้านี่ต้องไม่โลภโกรธหลง นะ หยาบกลางละเอียด ความหลงในหลงขี้เหนียวก็ไม่ได้ นะจะไปหลงขี้เหนียวอยู่ไม่ได้ต้องแบ่งปันกัน นะการแบ่งปันเนี่ยเป็นศีลข้อที่ห้าอย่างหนึ่งไม่เมาในความขี้เหนียว นะ รู้จักแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์อย่างนี้เป็นต้น นะ มันก็ตัวศีลห้านี่ครบหมดแล้ว นะไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนสัตว์ไม่เบียดไม่ฆ่าไม่เบียดเบียนสัตว์หรือคน ก็ไม่เบียดเบียนกันไม่ทำร้ายกัน อะไรที่เบียดเบียนทำร้ายก็ลดละไป นะ สิ่งข้อสองก็ไม่ลักขโมยฉ้อโกง สิ่งข้อสามก็ไม่ผิดพวกเขาเมียใครลูกใคร และพยายามลดละเลิกการเสพสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยต่อชีวิต อะไรที่เป็นโทษเป็นภัยก็ลดละไป สิ่งข้อสี่ก็ไม่โกหก ไม่พูดคำที่ส่งเสริมการผิดศีล นะ ไม่พูดคำหยาบคำที่ส่งเสริมการผิดศีล นะสิ่งข้อที่ห้าก็ไม่เมา ในความโลภโกรธหลงหยาบกลางละเอียดโดยเฉพาะไม่เมาในอบายมุข นะสิ่งที่ เป็นโทษเป็นภัยสิ่งที่เกินความจำเป็นของชีวิตที่ทำให้ เสีย แรงงานทุนรอนเวลาสุขภาพอย่างรุนแรงอย่างรวดเร็วก็ลดละเลิกไป อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นทำอันนี้ได้โอ้โหสบายเลยแล้วก็ไม่เมาในความขี้เหนียว นะ อัตถิทินนังทานที่ให้แล้วมีผลนี่สัมมาทิฏฐิ นัตถิทินนังทานที่ให้แล้วไม่มีผล ไปเมาว่าการแบ่งปันมันไม่มีผลดีต่อตนเองต่อผู้อื่นไม่ใช่มีผลดี ต้องแบ่งปันด้วยใจที่บริสุทธิ์ นะ ละมิจฉาทิฏฐิสิบทำสัมมาทิฏฐิสิบ นะอย่างนี้เป็นต้น นะ มันก็มีรายละเอียดในการทำสาธารณโภคี ไม่ใช่อยู่ดีๆมีส่วนกลางจะไปแบ่งปันกันแบบ ไม่มีศีลเนี่ยมันไม่ได้หรอกกิเลสมันก็เอาไปเสพเละเทะหมดมันจะไปเหลืออะไรล่ะ เอ้ย มันมันไม่มีปัญญาไม่ได้มันต้องมีศีล มีปัญญา มันต้องมีศีลมีปัญญา แบ่งปันยังไม่มีศีลไม่มีปัญญาชิบหายหมดแหละนะพังกันหมด นะกิเลสก็เอาไปเสพมัน อย่างเงี้ย ตอนนี้อเมริกาเขาไปไม่รอดแล้วเขาเขาก็แม่ทำเป็นหน้าหน้าใหญ่ใจโตแล้วจะเลี้ยงคนทุกคนในประเทศให้ได้ นะไม่เป็นไรมาเป็นพลเมืองอเมริกันเดี๋ยวอเมริกันรับประกัน นะจนแค่ไหนก็มีกินอะไรเงี้ย นะแต่ไม่เอาศีล นี่คือความผิดพลาดของอเมริกา เขาแบ่งปันกันอย่างไม่มีศีล แบ่งปันกันอย่างไม่มีศีลเนี่ยมันไปเสพกิเลสหนาเข้าหนาเข้ามัน ไม่พอจะแบ่งปัน มันจะพินาศเอา นะอย่างนี้เป็นต้น มันไม่ได้แบ่งปันมันต้องมีศีล นะอย่างนี้เป็นต้น นะต้องสอนเรื่องของศีลการ ลดละสิ่งที่เกินความจำเป็นของชีวิตสิ่งที่เป็นโทษต่อชีวิตการอาศัยสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิต นะอย่างนี้เป็นต้น ก็ต้องมีปัญญามีศีลมีปัญญา แล้วมันจะพอกินพอใช้ ทีนี้ก็ ขยันทำการงานต้องมีความขยัน วิริยนะทุกขมัจเจติคนจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรต้องขยันทำกิจกรรมการงานที่เป็นประโยชน์ นะแล้วก็แบ่งปันกันทีนี้เกื้อกูลกันช่วยเหลือกัน นะเอาเข้าส่วนกลางแบ่งปันกันเกื้อกูลช่วยเหลือกัน อย่างนี้เป็นต้น นะ มันจึงจะไปรอด นะมีความเห็นอย่างอาริยะเสมอกันทิฏฐิสามัญญตา โอ้โหอันนี้ต้องเรียนรู้วิชาลดกิเลสเลย นะ นิยยานิกธรรมเจ็ดนะญาณเจ็ดพระโสดาบันนะเราเอาให้ ลึกซึ้งเลยพระพุทธเจ้าเอา นะทิฏฐิสามัญญตาเลยนะ มี นิยยานิกธรรมธรรมที่เป็นไปเพื่อความตรัสรู้เพื่อความหลุดพ้นจากทุกข์เลย ลดกิเลสเป็น มีญาณเจ็ดพระโสดาบันต้องมีจิตเจ็ดข้อหนึ่งอ่านกิเลสเป็นลดกิเลสได้ตั้งแต่กิเลสหยาบไปก่อน อ่านกิเลสเป็นลดกิเลสได้สองภาคเพียรลดกิเลส นะสาม รู้วิธี ว่ารู้ว่ามันวิธีนี้แหละมรรคมีองค์แปดนี่แหละมันทางเอกสายเดียวที่จะลดกิเลสได้พ้นทุกข์ได้วิธีอื่นไม่มีหรอก นะอันที่สี่ก็ผิดและสำนึก สำนึกผิด ตั้งจิตหยุดสิ่งที่ไม่ดีทำสิ่งที่ดี ต่อไปนะหยุดสิ่งที่ไม่ดีทำสิ่งที่ดี ด้วยจิตใจที่ผ่องใสต่อไป ข้อที่ห้าก็ทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ขนขวายกิจใหญ่น้อยของเพื่อนสหธมิกหมู่มิตรดี นะพร้อมกับเพ่งเล็งกล้าในอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา เพราะฉะนั้นกิจกรรมใหญ่น้อย กิจกรรมอะไรอะไรของหมู่มิตรดีกิจกรรมที่ดีงามของหมู่มิตรดีทั้งหลายนี่ก็ขนขวาย นะมีกระตือรือร้น นะมีน้ำใจ ทำกิจกรรมการงานที่ดีงาม งานนอกในขณะเดียวกันก็ทำงานในไปด้วย พร้อมกับเพ่งเล็งกล้าในอธิศีลอธิจิตอธิปัญญา เห็นไหมก็ต้องขยันทำงานนอกไปด้วยงานในไปด้วย ศีลสมาธิปัญญาที่อธิขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นก็ทำให้มันเจริญขึ้นให้มันสูงขึ้นเป็นลำดับ นี่ข้อที่ห้า ทำประโยชน์ตนประโยชน์ท่านไป <coughs> กำจัดกิเลสออกไป กำจัดกิเลสไปเป็นลำดับลำดับ นะ สิ่งที่เกินความจำเป็นสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยต่อชีวิตกำจัดออกไป ใจที่มันเป็นทุกข์กำจัดออกไป ให้ใจมันเป็นสุขให้ใจมันดีงาม อย่างรู้เพียรรู้พักอย่างเงี้ยเป็นต้น นี่ศีลข้อที่ห้า เอ้ยไม่ใช่ ญาณข้อที่ห้าญาณข้อที่หกก็ นะขนขวายฟังธรรมศึกษาธรรมะ นะญาณข้อที่เจ็ดก็ นะฟังธรรมะแล้วรู้อรรถรู้ธรรม มีปราโมทย์มีความยินดีในธรรม นะ ได้สาระประโยชน์ในธรรม รู้เหตุรู้ผล นะรู้เหตุรู้ผล นะอะไรเกิดจากอะไร รู้เหตุรู้ผลความเชื่อมโยงปฏิจจสมุปบาทเป็นองค์รวมเรียกว่ารู้ธรรมรู้อรรถคือรู้สาระประโยชน์ในคราวนั้นคราวนั้นจะเอาสาระประโยชน์อะไร รู้ธรรมรู้ความเชื่อมโยงขององค์รวมทั้งหมด นะ แล้วก็มีความยินดีในธรรมมีความปราโมทย์ยินดีในธรรมอย่างนี้เป็นต้น นะนี่คือ ทิฏฐิสามัญญตา เป็นทิฏฐิสามัญญตา นะ เนี่ยมันต้องมีเนื้อหาอย่างนี้จึงจะเป็นสาราณียธรรมคือการอยู่ร่วมกันแบบพุทธะ แบบเจริญรุ่งเรืองแบบผาสุกได้ คนเราจะอยู่ร่วมกันแบบเจริญรุ่งเรืองแบบผาสุกได้ถ้าไม่มีธรรมะหกประการนี่เป็นไปไม่ได้หรอก ไม่มีหกประการนี่สมบูรณ์นี่เป็นไปไม่ได้หรอก